คลิปนี้จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับว่า 2 พี่น้องตระกูล Vomero คู่นี้ ไปทางไหนดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะนำรองเท้าวิ่งตระกูล Vomero นะครับที่เป็นรองเท้าสาย Max Cushioning รุ่นใหม่ประจำปีนี้เนาะประจำปี 2025 จาก Nike นะ 2 รุ่นนั่นก็คือ Nike Vomero Plus และ Nike Vomero Premium นะครับมาเล่าแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ รวมไปถึงแนะนำว่าคู่ไหนเหมาะกับใครนะครับ จริงๆ ในตระกูล Vomero ของปีนี้ออกมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็คือมี Vomero 18 ด้วย ซึ่งผมเคยมี แน่นอนใช้คำว่าเคยมีก็คือมันไม่อยู่แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเหลือแค่ 2 คู่เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ กับเจ้า Vomero Plus แล้วก็ Premium นั่นเองนะครับ เราเริ่มจากเรื่องราคากันก่อนเลยไหมเรื่องราคาเนี่ย Vomero Plus ราคาป้ายจะอยู่ที่ 6,100 บาทครับ ขณะที่ Vomero Premium 7,800 บาท เพราะนั้นราคาต่างกันค่อนข้างเยอะ เยอะเลยล่ะ ต่างกันประมาณ 1,700 บาทนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยตัว Vomero Premium เนี่ยผมว่าหายากเนาะอาจจะต้องรอสีใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้อยอ่ะอาจจะมีแบบพ่อค้าแม่ค้าเหมากันไปเยอะเนาะก็ว่ากันไป ขณะที่ Vomero Plus เนี่ยสีเพียบเนาะเลือกได้ตามความต้องการตามรสนิยมของเราเลยนะครับ เพราะนั้นก็นี่เป็นข้อแตกต่างข้อแรกนั่นเองนะครับสำหรับการออกแบบนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยทั้งหมด 3 รุ่น ขอไม่พูดถึง Vomero 18 แล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่มีแล้วนะเอาเป็น Plus กับ Premium เนี่ยเทียบกันแล้วนะครับ 2 รุ่นเนี่ยตาม line up ก็คือถือเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเป็นรองเท้า Max Cushioning หรือว่ารองเท้าสาย Support ทั้งคู่นะครับ แต่เท่าที่ผมลองใช้งานทั้ง 2 คู่เนี่ย ผมว่ามันทำได้มากกว่านั้นใช้คำนี้แล้วกันมันทำได้มากกว่านั้น มันเป็นได้มากกว่านั้น หรือบางทีผมมองว่า มันไม่ใช่ Max Cushioning ด้วยซ้ำสำหรับคู่นี้นะ ไปเล่าให้ฟังเลยนะครับ เริ่มจากตัวสเปคเนาะ upper เนี่ยผมรู้สึกว่า upper ของ Premium เนี่ย upper ของ Premium จะมีความบางกว่านิดนึงเนาะบางกว่า แล้วก็ตัวหน้าเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่าโปร่งกว่า ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะ ความเป็นรูปทรงอ่ะความเป็นรูปทรงของหลังคาเท้าเนี่ยโปร่งกว่านะครับ ใส่แล้วเลยรู้สึกว่ามันจะโล่งมันจะโล่งสบายมากกว่า Vomero Plus หมายถึงว่า feeling สวมใส่นะ จะรู้สึกว่าโปร่งโล่งกว่า toe box รู้สึกว่าสบายกว่านะครับ แล้วก็ระบายอากาศผมว่าก็ทำได้ดีกว่านะสำหรับเจ้าพรีเมียมเนาะตัวลิ้นรองเท้า เหมือนกันเลยไหมเนี่ยขอสัมผัสหน่อย ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ อย่ามาทะลึ่งเบเบ ลิ้นรองเท้าผมว่าเหมือนกันความหนาพอๆกันเลยนะครับ เชือกรองเท้าวัสดุผมว่าต่างกันนิดนึง ต่างกันแบบว่าต่างกันนิดนึงคือตัวพรีเมียมจะดูมีความพรีเมียมมากกว่านิดนึงครับ แล้วก็มีความสักๆก็คือช่วยในการมัดแน่นกว่า ขณะที่เชือกของ plus เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนยืดๆได้หน่อยก็เลยแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงนั่นเองนะครับ ตัวรอบๆข้อเท้า รอบๆข้อเท้านะครับ collar เนี่ยผมว่าบุฟองน้ำมาพอๆกัน แต่ว่าของพรีเมียมเนาะจะเสริมแกนตรงนี้เสริมตรงส้นขึ้นมาเนี่ยประคองเอ็นร้อยหวายขึ้นมา แล้วก็เป็นแข็งๆมากกว่า Vomero Plus นะครับเห็นไหมตรงนี้ ความหนาของฟองน้ำเหมือนกันนะ พอๆกันนะครับ แต่ว่ามีแกนตรงนี้ที่ต่างกันนะครับ Vomero Plus มี Pull Tab มาให้หิ้วให้คล้องในการใส่รองเท้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตัวพรีเมียมไม่มีเนาะอ่ะถัดมาที่ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นโฟม Zoom X ทั้งก้อนทั้งคู่นะครับ ทั้ง Plus แล้วก็ Premium นะครับ แตกต่างกันตรงที่ Plus นะโทษครับ แตกต่างกันตรงที่ Premium เนาะจะมี Air Zoom 2 ก้อนมาให้ มี Air Zoom มาให้ 2 pod นะครับ Air Zoom ขนาดใหญ่ด้วย ใหญ่และยาวมากนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แทรกกลางมาให้ก็คือเสริมช่วย เรียกได้ว่าเสริมสร้างความดีดเด้งอ่ะช่วยให้ดีดเด้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความหนาถึง 55 มิล คือหนามากนะครับ ขณะที่ตัว plus เนี่ยเป็นโฟมล้วนๆเลย Zoom X ล้วนๆเนาะ Zoom X ทั้งก้อนด้านส้น 45 หรือเปล่า น่าจะ 45 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าต่างกัน 1 เซนอ่ะ พรีเมียมหนากว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เสริมโฟมมาด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่าง ขณะที่พื้นจะเป็นตัวยางวอฟเฟิลเหมือนกันเนาะยางวอฟเฟิลเหมือนกันแต่ว่า pattern ก็จะแตกต่างกันอ่ะ แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็ให้ดูความกว้างด้วยเนาะความกว้างของหน้าสัมผัสพื้นนะสองคู่นี้ไซส์เท่ากันเนาะไซส์ 9 US 27 เซนนะครับ สังเกตได้ว่าตัวพรีเมียมข้างนี้เนาะพรีเมียมด้านหน้าตรงกลาง ส้นเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าพรีเมียมกว้างกว่านะครับ รวมไปถึงตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยตัว plus มันจะมีความเว้ามากกว่า เพราะนั้นในการวางสัมผัสพื้นวางเท้าลงไปเนี่ยพรีเมียมก็จะวางได้เต็มๆมากกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบสเปครายละเอียด แล้วก็รวมไปถึงการออกแบบของเขาเนาะมาดูน้ำหนัก 2 คู่นี้ไซส์ 9 US เหมือนกันนะครับ Vomero Plus น้ำหนัก 280 กรัมครับ ขณะที่พรีเมียมน้ำหนัก 228 กรัม ก็ต่างกันเกือบ 50 กรัม <laughs> อีนี่หนักกว่าเยอะมากเลย หนักกว่าแบบชัดเจนนะครับ ตัว Vomero Plus เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถือเป็นรองเท้า Max Cushioning ที่มีน้ำหนักดีนะMax Cushioning ในตลาดก็ผมว่าในไซส์ 9 US อ่ะก็มีเกือบ 300 เฉียด 300 กันทั้งหมดหรือ 300 up ด้วยนะครับ แต่ถือว่า Plus เนี่ยทำน้ำหนักได้ดีเป็นระดับต้นๆของรองเท้า Max Cushioning เลยนะครับ ขณะที่ Premium นี่มันเป็นรองเท้าสุดโต่งอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อแตกต่างนะ ทีนี้มาดูในเรื่องการใช้งานครับ การใช้งานเนี่ยเอาความง่ายก่อนนะความง่ายในการใช้งานเนี่ยผมจะพูดภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ มองว่า Vomero Plus ใช้งานง่ายกว่า เนาะง่ายกว่ามั่นคงกว่าด้วยเนาะมั่นคงกว่าด้วยถึงแม้ตัวพื้นนะครับมันจะมีดูมีความเว้ากว่าแคบกว่าเนาะแต่ด้วยความที่ความสูงมันน้อยกว่า ความสูงมันน้อยกว่าพรีเมียมนะครับรวมไปถึงตัวโฟมครับผมรู้สึกว่ามันวางแล้วมันไม่ ยุกยิกยุกยับยุกยิกยุกยับเหมือนพรีเมียมนะครับเพราะนั้นในการใช้งานง่ายๆโดยเฉพาะมือใหม่ที่กำลังมองหารองเท้า Max Cushion หล่อๆดีๆไว้ใช้เนี่ยผมว่า Vomero Plus จะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับก็คือสามารถใส่เดินได้สบายกว่าใส่เดินก็สบายกว่าพรีเมียมเนาะใส่เดินแล้วแบบ ไม่ได้สูงมากไม่ได้ยุกยิกยุกยิกมากพรีเมียมเนี่ยผมบอกเลยว่าเคยรีวิวไปแล้วนะว่าไม่เหมาะกับการเอาไปเดินออกกำลังกายเอาไปเดินเที่ยวเดินยืนนานๆเนี่ยพรีเมียมไม่เหมาะเลยนะครับเพราะนั้นถ้าพูดถึงมือใหม่รวมไปถึงการใช้งานง่ายๆเนี่ยผมว่า Vomero Plus นี่คือแบบตอบโจทย์ได้ดีกว่าแน่นอนนะครับขณะที่ feeling ความมั่นคงบอกไปแล้วเนาะผมว่า Plus จะมั่นคงกว่า Premium นะครับ รวมไปถึงการวิ่งเนี่ยตัว Plus นะครับตัว Plus ผมว่ามันกว้างมันใช้ได้กว้างคุณจะเดินออกกำลังกายก็ได้นะครับคุณจะวิ่ง easy recovery ผมว่าคู่นี้ก็ตอบโจทย์รวมไปถึงด้วยความที่โฟม ZoomX เนี่ยมันมีการตอบสนองได้ดีนะครับผมก็เลยมองว่าตัว Plus เนี่ยสามารถเป็นรองเท้า Daily Trainer วิ่งชิลๆประจำวันได้แบบสบายๆนะเอาไป long run ผมว่าก็พอได้เนาะ long run ก็คือทำได้ดีผมมองว่าทำได้ดีกว่าคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้น feeling มันก็คือจะเป็นแบบใส่สบายนุ่มแล้วก็เด้งในเขาเรียกว่าตอบสนองได้ดีในความเร็วที่เหมาะสมอ่ะไม่ได้แบบดุดันไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับวิ่งช้าคู่นี้ก็พร้อมช้าไปกับคุณนะครับถ้าจะวิ่งเร็วคู่นี้ก็พร้อมตอบสนองได้ไม่ยืดยาดเนาะคู่นี้ก็ตอบได้เด้งได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าเนาะเทียบกับราคา 6,100 ไม่รวมส่วนลดนะผมว่าสวยแล้วก็คุ้มค่าที่สุดแห่งปีอีกอันหนึ่งนะครับแล้วพรีเมียม แพงกว่าเกือบ 2,000 เนี่ยมันเด่นเรื่องอะไรล่ะ ถ้าถามถึงพรีเมียมเนี่ยผมว่ามันวิ่งยากกว่าจะด้วยความสูงด้วยน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็พอโฟมมันหนามากเนี่ยเวลาวางเท้ามันเลยยุกยิกนิดนึงแต่ถ้าคุณมีประสบการณ์วิ่งมาระยะหนึ่งนะครับแล้วก็อยากได้รองเท้าที่มันเด้งที่สุดอ่ะ โฟม มันเด้งอ่ะมันเด้งที่สุดเนี่ยผมว่าพรีเมียมจะตอบโจทย์นะครับการวิ่งอย่างที่บอกครับตัวเนี้ยช้าได้ จะวิ่งช้าวิ่งก้าวสั้นก้าวยาวผมว่า Vomero Plus มันไปได้หมดนะครับ Daily ชิวๆก็ได้ long run แบบ ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงผมว่าก็ได้นะครับขณะที่พรีเมียมเนี่ย คุณจะต้องแบบต้องการความสนุกอะความขั้นสุดนะครับกระทืบแล้วเด้ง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 แบบเด้ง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 สุดๆใช้คำนี้บ่อยมากนะคู่นี้คือเด้งขั้นสุดจริงๆนะครับผมสำหรับผมผมเคยรีวิวไว้แล้วนะผมบอกว่า Vomero Premium เนี่ยสำหรับผมมันไม่ใช่รองเท้า Max Cushioning เลยมันเป็นรองเท้าที่ Nike ทำเอามันเป็นรองเท้าสุดโต่งถ้าพูดถึงตัวเขาเรียกว่า section การวิ่งนะผมมองว่า Vomero Premium เนี่ยเหมาะกับการวิ่ง tempo มากที่สุดเพราะว่ามันตอบสนองแรงมันเด้งแรงนะครับแต่ว่ามันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบการวิ่งแบบถ้าจะเอาไปวิ่ง easy แบบ Plus เนี่ยผมว่า Premium ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ หรือว่า Recovery เนี่ยก็ไม่เหมาะด้วยความไม่มั่นคง ด้วยความหนาสูงของมันนะครับ ตัว Plus ก็จะเหมาะกว่านะครับ เพราะนั้น ก็เลือกตามการใช้งานที่เหมาะสมแล้วกัน เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเอาใช้งานทั่วไปเดินเที่ยววิ่งเล่น วิ่งช้าวิ่งเร็ว ไม่ได้ซิ่งมากนะครับ คู่นี้ผมว่าเยี่ยมที่สุดตอบโจทย์และ Vomero Plus โอเคเลยนะครับ ขณะที่ต้องการความสุดความเด้ง วิ่ง tempo มันวิ่งเอามันอะวิ่งเอาสนุกนะครับ แต่ว่าวิ่งยาวมากก็ไม่ได้เพราะว่ามันหนักเนาะก็ไปที่ Vomero Premium ก็จะสุดโต่งกว่านั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นบทสรุปของ 2 พี่น้อง Nike ตระกูล Vomero ประจำปี 2025 นั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะเลือกแล้วกันครับ เลือกให้เหมาะสมเนาะผมก็มีหน้าที่เอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นั่นเองนะครับไปละหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อน จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ